สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้จุมพลกำลังลงไปเจรจาพาทีกับห้องพักนะคะ แม่นหยังเนาะบัดที่นี่แม่นหยังเนาะบัดที่นี่แม่นหยังเนาะบัดนี้ฮึฮึครั้งแรกนะคะของเจ๊น้ำนะคะ กับพักห้องพักที่เป็นตู้คอนเทนเนอร์แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะได้ห้องราคาเท่าไหร่นะคะ
เอาก็หมด ก็หล่อๆงั้นเลย
อะไร
นี่ก็หล่ออีกกันมั้งเนี่ยดูดิ
คือบ่ไปเบิ่ง
ดูกันโอ้ยมีก็คนหล่อๆงั้นเลยพระคุณเอ้ย
ไปเบิ่งห้องกันเลย นี่ไปเบิ่งห้องนี้จะมาเข้าในห้องหนึงก็ไปเบิ่งห้องนี้
นั่นก็จองแล้วอะ
อืม
เอาลงมาเบิ่งเนี่ย
จองแล้วไม่ได้แล้วเรือห้องหนึ่งห้องเดียว
เดี๋ยวห้อง
เอาไหมลูก
เขาจอดรถใดบัดนี้
ห้องนี้ ฮะ
เอาไหมลูก
ฝั่งทางนู้นก็เต็มแล้วเหรอครับ
จอดรถจอดรถนี้ก็ได้
ป้าว่าให้จอดนู่นน่ะสบายดีนู่นนะไม่มีใครเชี่ยวใครเชิญ
ใต้ต้นไม้
ใต้ต้นไม้ร่มทั้งวัน
เอาลงมาเบิ่งห้องพอ
สรุปแล้วหม้องนี้บ่ได้ ไปเบิ่งหม้องตึกใหม่ ทางนี้เป็นตึกเก่า ทางนี้สามร้อยห้าสิบพี่น้อง แต่ว่าเป็น เป็นห้องเก่า ถามว่ามันนอนได้บ่มันก็นอนได้อยู่แต่ว่า แต่ว่ามันเป็น <laughs> แต่ว่าหยังบุ ก็เลยสิมาเบิ่งทางพี้นะคะ เป็นห้องใหม่ จอด รถเต้ยก็นวลตั่วนี่ เดี๋ยวพาลงไปดู อะหยังเกาะ
คนนี้ คนนี้ไก่คุยโทรศัพท์นำ
ผู้ใด
คนเมื่อกี้คนที่อยู่ห้องนั้นทำภาษาห้องนั้นแม่แล้วว่าอันคนนี้คนกินเหล้าดีดี
ติ
ไม่ไงว่าหันหลังไม่ไงว่าว่า
กินเหล้าดีดี
คือรอเดี๋ยวเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนี้ครับ
แต่ก็ว่าโอ้สมพ่อเถอะ
เพิ่นกินเหล้า
เออจริงๆเราได้สองคนคน้
โอ
แต่เราสมพ่อแต่เราเราคุยโทรศัพท์
เออมีมีเงี้ยนั่นด้วยเออมีนั่น
ห้อง
โอ้น่าจะคุยน้ำคุยกินกันอยู่คนนั้น
ด้วยกัน เออเออคนนั้น
ระเบียงกว้าง
คือกันเลยนั่นเสือกินเสือคือกัน นี่มีปากคนเดียวแล้วมันกินอยู่น้ำกันเดี๋ยวโอ้โหสองคน
ยังไปยัดใส่ซองให้เลาอยู่
ไข่คือกันเลยนี่ก็ไอ้สองมา
อันนี้ห้องน้ำ ทดสอบความแรงของน้ำ ทดสอบความแรงของฝักบัว ว้าว ไปขนของค่ะ ไปขนของค่ะ เพิ่นเลี้ยงมาก จักสินอนไสเพิ่นก็บ่นั่น
ผู้ใดเรื่อง แต่ดีเป็นนอนบุญไม่เต็มมีคนมีทางคน คนกองถึง อยากหูผู้ใดมาจอด อืม <laughs> อย่าหูเด้อ
คันรู้แล้วสิเฮ็ดหยัง เต้ยก็เรียก
ไปเบิ่ง
เต้ยก็เลือกผ้าที่สิใส่ตั่ว มันจั่งบ่ได้ถือหลาย
ผู้ใด
หมายถึงว่ากระเป๋าสีชมพูบ่ต้องเอาขึ้นไปเบิด เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวไป เลือกของที่จะใช้ก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นกาแฟที่เราซื้อมาเตรียมไว้แล้วนะคะ นี่ เราก็จะน้ำแข็งใส่แก้วเก็บความเย็นไว้ เอาถือแน่ <laughs> อีแต่ว่าเดี๋ยวย้ายเปลี่ยนห้องแล้ว <laughs> ที่แรกอยู่ห้องนี้ตีเสียงนก เสียงนกเราเป็นเสียงหยัง เสียงนกเราก็ได้ย้าย ย้ายไปที่ห้องน้ำจะปวดบ่ลง โอ้มัน
อยากเยอะหลายเป็นสันแหละ
หมายถึงว่าเต้ยกับนวล
นี่นะ
<laughs> เราก็จะเอาน้ำแข็งมาเทใส่แก้วเก็บความเย็นไว้นะคะ
ทุกคน ที่แรกเจอคิดว่าเจอเป็นคนอยากเยอะแห้ง เออแค่เจอพออยู่พอ
ผู้ใดเยอะอยู่หั่น
พี่เตยกับนวล
ที่แรกผู้ใดคิดคิดว่าเต้ยเป็นหยังก่อน
เตยเยอะสุดแล้ว
บัดที่นี่ผู้ใดเยอะกว่า
แล้วพอเยอะกว่า เตยกับนวล
ตี ตี สันตี อันนี้ก็เป็นห้องนอนนะคะ
แม่จะไม่ของน้ำมันเป็นอีกแบบนึง
เตียง มันเย็นบ่นี่ มันสิเย็นจั่งใดเปิดเครื่องเอาอากาศออกเปิดเทิงแอร์
มือมือก็หันห่อนเลยก็ปิด
โอ้มันเป็นจั่งซี้นี่เอง แต่ว่าคันไปลำได้ส่ำนี้พอดีพอดีเดะเนาะ หมายถึงว่ารถตู้คอนเทนเนอร์แหมไปลำแหม นั่นก็สิแยกเป็นห้องนอนไว้แล้วก็หม้องนี้เป็นนั่งแต่งหน้า
อ่า บัวของน้อยของน้อยแบบนี้สักตำนี่แหละมั้งนอนผู้เดียวบ่ได้นอนผู้เดียว เห็นคนไปนั่งดิติ
เอา บัดทีนี้สมมุติว่า บ่พูดถึงว่าหม้องทางนั้นมันสามร้อยห้าสิบก็จริงอยู่ แต่ว่ามันห้องน้อยแหม
โบ บอกถึงได้ไหมบอกถึงได้ไหม
มันก็มาฮอดนี่หม้องทางนี้ก็เป็นห้องน้ำ
บอกแต่เป็นสิตูคนนี้หนึ่งห้องขนาดพอดีไปงาน เดี๋ยวค่ะ
แม่นแต่ว่าหมายถึงว่าคันเรานอนแหม
ถ้าหนียาวๆ
ทางนั้นมันห้องน้อยโพดมันหายใจบ่ออก
เออ สมมุติเอา นี่นะสมมติ นี่มันทำนี่เนาะปึ๊บสมมติทำนี่อันนี้จากนี้เป็นเป็นห้องน้ำไม่รู้จากนี้ไปเป็นที่ว่างแต่ก็ดีมองเตียงนอนก็เป็นไล่ไล่นี่ ไล่นี่ปึ๊บแล้วมองเตียงหนาก็เป็นตรงนี้แล้วก็ตู้เสื้อผ้าก็อยู่มองนี้เนาะ
อ่า
แต่อยู่ประมาณนี้เนาะเวลาแต่มันมีรถรถแบบตู้รถตู้คนเหนือไปงานนี่สินะ
อ่า อืม
เขาก็ใส่ <coughs> เรื่องกระติดอันกับโซลาร์เซลล์ดูสินะ น่าแสงสี
ล่าสุดโครงการ
แต่เวลาไปงานดิเขาไปหอดปื้มเขาไปถ่ายงานเลยเด้เขาไปขอใส่ไฟน้ำเพิ่นอย่าใจเพิ่น
ว่าเขามีเครื่องปั่นไฟอยู่ทั้งรถอยู่แล้ว
ไม่เติมน้ำมันใส่น้ำมัน
เฮ็ดเตียงจากเตียงเกาะ
เสียงเดียว
เอาบ่ให้อยู่น้ำตี
ไม่ไปเลยถึงมาแล้วมันมันเป็นของส่วนตัว
เอา
อ๋อพี่น้ำบอกพี่น้ำก็สินั่งมองข้างในเห็นว่ามองมันมีมาไล่นะ
ขับรถตะนั้น
เอาดิ
ขับรถตะนั้น
เอากระครับไปแม่คุณนอนคุณนอนเสื้อตู่อยู่ต้องทีแม่
ใจร้ายที่สุด
ใจลอย
ใจร้ายนี่แหละค่ะพี่น้องชีวิตประจำวัน อันนี้บ่ทันได้หนึ่งวันที่นี่เขาก็ตอนเช้าเนาะ เขาก็ตอนเช้าสะดอกชีวิตประจำวัน กว่าจะหาที่พักได้แต่ละวัน ภารกิจต่อไปอาบน้ำนอนค่ะ <laughs> แฟนคลับ น้องซี่เก็บ เบิ่งซุมือ อันนี้มันกวง ให้เพิ่นนอนทั้งเตียงข้อยนอนตารางค่ะพี่น้อง เพราะว่าต้องแยกกัน
มันเต็มแล้วพี่น้อง
เพราะว่าเตียงเต็ม ข้อยก็สิเอาผ้ามาปูนอนตาราง เอาคือเฮ็ดเอาแนวแกมาไล่ลงมาบ่แกติ
พี่แจ๊ดอยู่แต่ว่าอาบน้ำก่อนแล้วมันสิดู
อาบน้ำสามชั่วโมงก็บ่แล้วโดนครับ
เราต้องอาบมากายเราจะได้หอมครับ
โดนคักโดนแน่ รอ รอ รอ
อีหลีเวลาเนี้ย
รอผู้ใด ใส่
ว่านั่งหูไงเห็นแต่ไม่หูของสองสามสี่สิ
ใส่ อ๋อ
แต่ว่าตั้งแต่ไม่กลับ ไม่กลับ
เอาเขาก็พักเขาก็พักราคานี่ติ ก็ย้อนเขาจังรวยเนาะ
แมนเท่านี้สู้
<laughs> เขาคือพักแพงแต่ซั่น <laughs> มันน่ะมันแคบสิไปนอนไสนอนในห้องน้ำพุ่นติเต้ยก็นอนเทิงเตียงพี่นอนตารางเนาะ
ไอเตยว่าทีแหละ ไอเตย ไอเตยว่าทีแหละอัน เตยเตยกับเตยกับท่าบุญเตยก็นอนมาทีแหละอัน พี่ก็ว่าอยู่คนที่โทรมาตอนตอนตอนเขาโทรมาเตยอยู่นำ
เออ
คนโทรมาปุ๊บคิดว่าพ่อคิดได้ยินเสียงรถมาหอนแต่ว่าเอ๊ะอย่ามาพักข้างล่างเถอะถ้ามันพักข้างล่างไอไปเบิ่งแล้วไอก็เลยย่างไปพี่มันพักข้างล่างพี่น้ำอยู่ในห้องน้ำ
<laughs> ถ้าตื่นกระท่าบุญคือแห้งแท้ เอาพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะจัดหม้องนอนก่อน ไปแล้วบ๊ายบาย